รักใครให้หอม หอมแดงศรีสะเกษ
เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักรักใครให้หอม สื่อรักจากใจรักใครให้หอมนะครับ 3 กิโลมีกล่องอย่างสวยงามนะครับผูกจุกเป็นรูปหัวใจ ใครได้รับก็ประทับใจนะครับ สั่งหอมแดงของเราทางออนไลน์ นะครับเป็นหอม GI นะฮะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แห่งเดียวในประเทศไทย 3 กิโล 189 บาทนะครับ พร้อมกล่องและค่าขนส่งนะครับ ท่านรักใครส่งหอมไปให้ได้เลยนะฮะจากศรีสะเกษช่วยพี่น้องเกษตรกรของพวกเรานะครับ มัดจุกสวยเป็นรูปหัวใจคู่ด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเป็นหนึ่งใจเดียวกันนะครับ มัดจุกสวยแล้วก็หอมนี้คัดแล้ว ผลิตภัณฑ์หอมพร้อมใช้ หอมแดงแคปซูล สาวไทยจะไม่เสียน้ำตาเพราะหอมแดงอีกแล้ว เพราะเวลาหั่นหอมนี่บางทีแสบตานะ แต่จากนี้ไปไม่เสียน้ำตาแล้ว เพราะว่าจะเป็นหอมอบแห้ง นะครับ สามารถที่จะลงในหม้อแล้วก็คืนตัวรสชาติเหมือนเดิมทุกประการ original เพราะนั้นเราไม่ต้องไปหั่นเราไม่ต้องไปเสียน้ำตาให้กับหอมแดงศรีสะเกษครับ หอมแดงก็ดีที่ศรีสะเกษ